นะครับผม มองกล้องตรงกลางนะครับ
สวยมากเลย บรรยากาศ ภาพ รูปภาพนะครับ สวยมากเลยนะครับ มาเที่ยวมาชมได้นะครับ นี่คือแหล่งท่องเที่ยวหมู่บ้านช้างนะครับ โลกของช้าง Elephant World นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในจังหวัดสุรินทร์นะครับ หรือในโลกก็ว่าได้นะครับ ขอบคุณนะครับ มาเที่ยวมาชมได้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ